ซึ่งผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับการเติมเงินพิเศษ
ครับ
จากคณะรัฐมนตรี
อืม
ซึ่งเงินเนี่ยจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นพิเศษทุกเดือนนะครับโดยงวดแรกเนี่ยโอนไปแล้วเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา
คือเท่ากับว่าที่คุณต้นบอกก่อนหน้าเนี้ยก่อนเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาเนี่ย
ครับ
ไอ้200 300คือได้ปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะได้ไอ้ก้อนนี้อีก
ใช่ ใช่ถูกต้องอันเนี้ยสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ครับ อืม
นะครับก็ได้ไปแล้วงวดแรกก็คือ 23 เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ได้ 250 บาทและ 500 บาทตามเกณฑ์รายได้
อืม
ซึ่งเงินในส่วนนี้ กดเป็นเงินสดได้
ครับ
หรือว่าท่านไม่อยากกดเป็นเงินสดก็เอาไปรูดซื้อของก็ได้
แล้วแต่บริหารจัดการอืม
ตามสะดวกเลย นะครับได้ไปแล้วนะถ้ายังไม่กดก็ไม่เป็นไรเงินสะสมอยู่ในบัตร
ไม่ใช่ว่าหาย
ไม่หาย
ไม่หายนะอ๋อคือสามารถใช้ได้ตลอดระยะเวลา
ครับคือพอเงินเข้าเนี่ยตามตารางวันเนี่ยท่านยังไม่ต้องรีบไปกดในวันนั้นเพราะเดี๋ยวจะไปกันเยอะ
กันยายน อืม คือ <laughs> ใช่
ก็จะเป็นเสี่ยงโควิดก็รอสักระยะหนึ่งค่อยไปกดก็ได้นะ
ใช่ ครับ
ตารางโอนตามนี้เลย 23 เมษายน 250 บาทถึง 500 บาท
อืม
15 พฤษภาคม 50 ถึง 100 บาท 15 มิถุนายน 50 ถึง 100 บาท
ครับ
15 กรกฎาคม 50 ถึง 100 บาท 15 สิงหาคม 50 ถึง 100 บาท 15 กันยายน
อืม
50 ถึง 100 บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามวันตามนี้เลยก็เอาบัตรไปกดเงินสดจากตู้
อืม
ATM ของกรุงไทย กดเงินสดออกมาใช้ได้เลยหรือถ้าไม่อยากกดเงินสดก็เอาไปรูดซื้อของกับร้านธงฟ้าก็ได้
อืม โอ้โห